น้อยจังเลยอะลูกอิ่มไหมคะ
จะอิ่มเหรอลูก
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะลูก
ลูก ลูกมันจะเหลือเหรอลูก
อืม
ไหนก๋วยเตี๋ยวชามค่ะ
ไหนทำไม ทำไมลูกสวยจัง ลูกสวยมากเอาลูกรีวิวก๋วยเตี๋ยวเจหน่อยเรียกคนมากิน
โอ้โห สี่สี่ห้าลูกแล้ว
ค่ะ ไหน โอ้โห
ถ้าเสร็จนี่ก็คือเป็นร้อยลูกกันแหละ
อือหือ
เอ้าแซงคิวเปล่าคะขอโทษค่ะความเคยชิน ความเคยชิน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจเด้อจ้าเบิ้ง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 ขายดิบขายดีเด้งเด้งเออ
ใช้เส้นไป อ้าว ได้แล้วล่ะ
เออ ลงคลิปด้วย รีวิวหน่อย
ค่ะค่ะ
รีวิวก๋วยเตี๋ยว
คิวใช่ไหมคะรีวิวหน่อยอุ้ย อร่อยอร่อย ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยอร่อยคนทำก็สวยเห็นไหม
<laughs> ใช่ไหม อืม
นั่นคนลวกดูสิคะ
ดูคนลวกก็พอใช่ไหม
อืม
ดูคนลวกก็อร่อยแล้ว
เดี๋ยวคนลวกก็อร่อยแล้ว อุ้ยน้ำลายสามหยด น้ำลายสามหยด
<laughs> นี่ค่ะนี่เลยค่ะ
ขอรีวิวนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะอ่ะค่ะ อันนี้เป็นเจนะคะ
คนลวกยังไม่ได้ชิม
มันไม่ มัน มันไม่ เราไม่จำเป็นต้องกินเนื้อก็ได้เนาะ
ใช
อ่ ร่อยที่สุดแหละใช่ไหม
เพราะมีแล้ว
อืมนี่
แนะนำนะคะ
โอ้โห ดูน้ำ ดูน้ำ แซ่บมาก แซ่บ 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 แซ่บไหมเจน้อย
เติมพริก